ในหัวข้อนี้ผมจะแนะนำถึงเทคนิคการเลือกวัตถุหรือชิ้นงานใน Flash เราสามารถใช้ Selection Tool ช่วยในการเลือกวัตถุได้ เมื่อทำการดับเบิลคลิกลงไปที่ Fill เราจะเห็นถึงการเลือก Fill และทำการเลือก stroke ไปพร้อมกัน แต่ถ้าทำการคลิกครั้งเดียวไปที่ Fill ก็จะเป็นการเลือกเฉพาะ Fill เท่านั้น และในกรณีที่เราใช้ Selection Tool คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้างเอาไว้ แล้วลากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ครอบคลุมวัตถุใดๆ ก็จะเป็นการเลือกวัตถุนั้นๆ และนอกจากนั้นแล้ว กรณีที่เราจะทำการเลือกหลายๆวัตถุ สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมคลิกเมาส์ ลากพื้นที่เลือกปลาโลมาที่ตำแหน่งนี้ กดปุ่ม Shift ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างเอาไว้ และทำการเลือกปลาโลมาตัวที่ 2 ที่อยู่ด้านล่าง กดปุ่ม Shift ค้างไว้ก็สามารถทำการเลือกวัตถุหรือ Object ต่างๆ เพิ่มเติมได้ นี่ก็เป็นเทคนิคการเลือกวัตถุหลายๆวัตถุ และในกรณีถ้าเรากดปุ่ม Ctrl ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างเอาไว้ แล้วคลิกเมาส์เลือกไปยังวัตถุที่ถูกเลือกนั้น คลิกค้างเอาไว้แล้วเลื่อนเมาส์ออกมา จะเป็นการ Copy หรือการคัดลอกวัตถุที่ถูกเลือกครับ ในกรณีถ้าเราต้องการเลือกพื้นที่อย่างอิสระเป็นรูปทรงอิสระ เราสามารถใช้ Lasso Tool ช่วยได้ โดยการคลิกเมาส์กำหนดพื้นที่หรือรูปทรง ครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการเลือก เราก็จะสามารถทำการเลือกวัตถุได้แล้วผมจะแนะนำถึงการวางซ้อนและการจัดลำดับวัตถุใน Flash เราสามารถทำการวางซ้อนและจัดลำดับวัตถุใน Flash ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการได้นะครับ ในตัวอย่างนี้วัตถุของชิ้นงานนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 ชิ้นด้วยกัน วัตถุแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมสีเขียว วัตถุที่ 2 ก็คือรถคันนี้ วัตถุที่ 3 ก็คือรถคันนี้ และวัตถุที่ 4 ก็คือรูปของถนนที่เราเห็นในขณะนี้นะครับ ในกรณีถ้าหากผมคลิกลงไปที่รูปสี่เหลี่ยมสีเขียว แล้วนำมาวางไว้บน stage ในลักษณะนี้ เราจะเห็นได้ว่ารูปสีเขียวของผมนั้น จะถูกซ้อนทับโดยวัตถุทั้งหมดที่มีอยู่ใน stage นั่นหมายความว่าวัตถุนี้อยู่ด้านหลังสุดนะครับ ในกรณีถ้าหากผมต้องการให้รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้มาอยู่ด้านบนสุดของวัตถุทั้งหมด ก็สามารถทำได้ โดยการคลิกลงไปที่รูปสี่เหลี่ยมสีเขียว คลิกเมาส์ปุ่มขวา แล้วเลือก Arrange แล้วเลือก Bring to Front กรณีที่เราใช้คำสั่ง Bring to Front วัตถุนั้นๆจะถูกจัดลำดับให้อยู่ด้านบนของวัตถุทั้งหมดนะครับ รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้จึงซ้อนทับวัตถุทั้งหมด คลิกเมาส์ปุ่มขวาครับ ไปที่ Arrange กรณีที่เลือกเป็น Send to Back ก็จะเป็นการส่งให้วัตถุนี้อยู่ด้านหลังสุด นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ และในกรณีถ้าหากเลือก Arrange Bring Forward ก็จะเป็นการส่งให้วัตถุนั้นอยู่ด้านหน้าทีละลำดับ เมื่อผมคลิกเลือก Bring Forward นะครับ วัตถุสีเขียวจะถูกซ้อนทับโดยถนนซ้อนทับโดยรถคันนี้ แต่วัตถุสีเขียวจะอยู่ด้านบนรถคันนี้นะครับ ที่ถูกซ้อนทับไป ผมคลิกเมาส์ปุ่มขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือก Arrange แล้วเลือก Send Backward ซึ่งคำสั่งนี้จะเป็นการทำให้วัตถุที่ถูกเลือกนั้น กลับไปอยู่ด้านหลังทีละลำดับ จนกระทั่งไปอยู่ด้านหลังสุด ซึ่งในตัวอย่างนี้รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวกลับไปอยู่ด้านหลังสุด จึงถูกซ้อนทับด้วยรถคันนี้ ผมจะแนะนำให้รู้จักกับ Align Panel ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดวางวัตถุ และการกระจายวัตถุ รวมถึงการปรับขนาดของวัตถุใน Flash เราสามารถเรียกใช้งาน Align Panel ได้ที่ Windows Menu แล้วทำการคลิกเลือก Align หรือทำการคลิกลงไปที่ไอคอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Align Panel นี่ก็คือหน้าต่าง Align Panel ในการใช้งาน Align Panel นั้น เราอาจจะแบ่งส่วนความสามารถหรือประโยชน์การใช้งานดังนี้ครับ ในส่วนแรกก็คือการจัดวางวัตถุหรือ Align ซึ่งจะสามารถจัดวางวัตถุในตำแหน่งต่างๆ ได้ง่ายและสะดวก และในส่วนของ Distribute ก็จะเป็นการกระจายวัตถุให้มีระยะห่างเท่าๆกัน โดยใช้จุดอ้างอิงแตกต่างกันออกไป และในส่วนของ Match Size ก็จะเป็นการปรับขนาดของวัตถุให้มีขนาดเท่าๆกันตามที่กำหนด รวมถึงการกำหนดระยะห่างของวัตถุหรือ Space ด้วย เรามาดูตัวอย่างในกลุ่มแรกด้วยกันก่อนนะครับ ในกลุ่มของ Align ยกตัวอย่างเช่น ดาวทั้ง 3 ดวงนี้ ในขณะนี้วางกระจายกันออกไป นี่คือดาวที่อยู่ด้านซ้ายสุด ทันทีเมื่อผมคลิกเลือก Align Left Edge ก็จะเป็นการจัดเรียงดาวทั้ง 3 ดวงนั้น หรือวัตถุทั้ง 3 วัตถุนั้น ให้ชิดขอบด้านซ้ายของวัตถุที่อยู่ด้านซ้ายสุดของกลุ่มวัตถุที่ถูกเลือก นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ และในกรณีถ้าหากเลือกเป็น Align Right Edge ก็จะเป็นการชิดขอบด้านขวา นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ และถ้าเลือก Align Vertical Center ก็จะเป็นการเลือกให้การเรียงวัตถุนั้นในแนวแกน Y จะอยู่ในระดับเดียวกัน โดยการใช้จุดศูนย์กลางของวัตถุเป็นจุดอ้างอิง นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่งในการจัดเรียงวัตถุในกลุ่ม Align เราสามารถดูรูปภาพประกอบเพื่อเป็นแนวทางในการจัดเรียงได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ Distribute จะเป็นการกระจายวัตถุโดยการใช้จุดอ้างอิงแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้ผมจะกระจายวัตถุในแนว horizontal โดยอ้างอิงให้จุดศูนย์กลางของวัตถุนั้นห่างในระยะที่เท่าๆกัน ขณะนี้นะครับ ระยะห่างของวัตถุนั้นไม่เท่ากัน ทันทีที่ผมคลิกเลือก Distribute Horizontal Center จะสังเกตว่าวัตถุนั้นจะห่างในระยะที่เท่าๆกัน ในกรณีนี้นะครับ ถ้าหากผมเลือกเป็น Distribute Right Edge ก็คือวัดระยะห่างโดยการใช้ขอบด้านขวา นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สังเกตว่าระยะห่างของขอบด้านขวานั้นจะห่างในระยะที่เท่าๆกัน สังเกตนะครับ มีระยะห่างที่เท่าๆกัน นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ ต่อมานะครับ ในกลุ่มของ Match Size ก็จะเป็นการปรับขนาดให้มีขนาดเท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมเลือกวัตถุนี้ และเลือกวัตถุนี้ และวัตถุนี้นะครับ เลือกวัตถุทั้ง 3 ปรับขนาดนะครับ ให้ความกว้างเท่ากัน Match Width นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ความกว้างของวัตถุทั้ง 3 นั้นจะเท่ากัน และเมื่อผมเลือกปรับขนาดให้ความสูงเท่ากันนะครับ Match Height นี่ก็คือผลลัพธ์ครับ ในขณะนี้เมื่อปรับทั้งความกว้างและความสูงทำให้ดาวทั้ง 3 ดวงนี้มีขนาดเท่ากัน และ Space นะครับ ก็เป็นการกำหนดระยะห่างของวัตถุ ให้มีระยะห่างที่เท่าๆกัน โดยโหมดที่ผมได้แสดงตัวอย่างที่ผ่านมานั้น เป็นโหมดในการอ้างอิงในการจัดวางวัตถุเมื่อเทียบกับวัตถุต่อวัตถุ หรือวัตถุในกลุ่มนั้น แต่กรณีถ้าหากผมเลือก Align to Stage จะเป็นการปรับการจัดวางทั้งหมดนั้นให้สอดคล้องกับ Stage ยกตัวอย่างเช่นเมื่อผมคลิกลงไปที่วัตถุนี้ ทันทีที่ผมทำงานอยู่ในโหมดของ Align to Stage ทันทีที่ทำการเลือก Align Horizontal Center วัตถุนี้จะอยู่ตรงกลาง stage ทันที ตรงกลางในแนว Horizontal หรือแนวนอน และถ้าหากคลิกเลือกเป็น Align Vertical Center วัตถุนี้จะอยู่ตรงกลางในแนว Vertical ทันที ก็คือแนวแกน Y นะครับ หรือถ้าหากคลิกเลือก Match Size ก็จะเป็นการขยายขนาดให้มีความกว้างหรือความสูงเท่ากับ Stage นี่ก็เป็นการใช้งานในโหมดของ Align to Stage ในกรณีถ้าเราต้องการหมุนวัตถุให้อยู่ในรูปแบบของภาพ 3 มิติ เราสามารถทำการเลือกใช้ 3D Rotation Tool ช่วยในการหมุนวัตถุหรือรูปทรงให้อยู่ในรูปแบบของภาพ 3 มิติได้ ยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้ผมมีรูปภาพหมีที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ ในกรณีถ้าหากผมใช้ 3D Rotation Tool คลิกเข้าไปที่วัตถุจะเห็นถึงเครื่องมือในการปรับแต่งการหมุนของวัตถุ ซึ่งจะมีดังนี้ครับ ในส่วนของแกนสีเขียวคือการหมุนในแนวแกน Y แนวเส้นสีแดงคือการหมุนในแนวแกน X แนววงกลมสีน้ำเงินคือการหมุนในแนวแกน Z และในวงกลมสีส้มเป็นการหมุนอย่างอิสระในทุกๆแกน ยกตัวอย่างเช่นผมหมุนในแนวแกน X นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ นี่คือการหมุนในแนวแกน Y และนี่คือการหมุนในแนวแกน Z และในกรณีถ้าต้องการหมุนอย่างอิสระ ก็สามารถทำการหมุนได้ที่วงกลมสีส้ม ลักษณะของการหมุนของวัตถุนี้จะอยู่ในรูปแบบของภาพ 3 มิตินะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ